กลับมาติดตามรับชมกันต่อนะครับอยู่กับผมตีเล็กสายมัน แล้วก็ทีมงานโทหนึ่งครับ ออกได้บ่ ออกได้ไหมนั่น ฮะ ทำทางใหม่ หมอตาลบอกทำทางใหม่ครับ3 คัน ล็อกแดงล็อกส้ม แล้วก็ม้าขาวเจ้าเสน่ห์ แล้วก็ทอธงคนนิยมครับ เปิดทางใหม่ครับสำหรับวันนี้ ช่องทางใหม่ครับ ทีมงานโทหนึ่ง FC โทหนึ่งครับ สวัสดี FC ทีมงานโทหนึ่งด้วย เจ้าสมพงษ์ครับผม ของเสียตินครับควบคุมการแสดงโดยจานออสสุดหล่อ สังกัดทีมงานโทหนึ่ง วันนี้ที่บ้าน ตาจงครับ ตำบลตาจง อำเภอละหารทรายจังหวัดบุรีรัมย์ ปล่อยตัวออกมาแล้วครับ เจ้าฮีโน่ตอนเดียว คนขับทอธงคนนิยมครับ ออกไปเป็นคันแรก คันต่อไปครับ ม้าขาวเจ้าเสน่ห์ น้องนนท์ดำซิ่ง ล็อกกี้สุดหล่อครับ ป้ายบนหัวดัมซิ่งดินด่วน คุณพ่อของน้องนนท์ ซื้อเจ้าม้าขาวให้น้องนนท์ครับ เด็กหนุ่มอายุ15แฟนหนุ่มสุดหล่อของสาวนุ่นดัมซิ่ง จากอำเภอลำดวนครับ จังหวัดสุรินทร์ สำหรับน้องนนท์คนนี้ กับโครงการขุดลอกหนองน้ำ เนื้อที่ประมาณ100 ไร่ครับ โกเบโก้ HK 045 เจ้าสมพงษ์ของเสียติน แม่ทัพใหญ่วันนี้ครับ จากบ้านกวดบุรีรัมย์ครับวันนี้มาตะลุยอยู่ที่ อำเภอละหานทราย บุรีรัมย์ ห่างจากตัวบ้านกวดประมาณ20 กิโล ห่างจากบ้านของผมนะครับบ้านตีเล็กเนี่ย จากอำเภอแคนดงเนี่ย140 กิโลครับ มาไกลหน่อย FC อยากจะดูอยากจะรู้อยากจะเห็น ปล่อยตัวออกไปครับ มีสลอมาด้วยนะครับผม สาวไทยบ้าน รถกระบะจอดอยู่ข้างบนครับ สลอเนี่ย สาวรัก ขึ้นไปนั่งอยู่กับน้องนนท์ครับหมาขาวเจ้าเสน่ห์ เห็นแวบๆตอนขึ้นอยู่ เสียเล็กนอนหลับแล้วครับ เสียเล็กนอนหลับแล้ว ทอทงมาแล้ว ดินค่อนข้างเหนียวครับ ต้องใช้ดินแห้งโรยครับ จานออด ไวจัดเลยครับ เต็มแล้วครับ อยู่ในท่าเตรียมครับ จานออสเนี่ย เคาะ กระจกครับบึบบึบอยู่ในรถ <laughs> มีดนตรีในหัวใจจานออส มาแล้วจะมาขาว ต้องใช้ดินแห้งโรยก่อนครับ เดี๋ยวผมจะปิดท้ายที่จะมาขาวคันนี้ครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะพาไปดูที่เทสำหรับวันนี้กันหน่อย ฟันยังหายอยู่ฟันหนึ่ง เหลืออยู่4ฟันครับ ขุดไวมากครับ จานออสจวดไวๆเลย ดูเพลินเลยครับ นี่จัดเต็มเลยครับ ฝีมือระดับ ปรมาจารย์เลยจานออส วันนั้นที่มานะครับ ผมจำได้ว่าผมเคยพูดเรื่องชื่อนำหน้า ชื่อคำนำหน้าชื่อเนี่ย จานเนี่ยคำว่าจานคำว่า จานออส ทอทงอย่างเงี้ย หมอตาลอย่างงี้ จานโอเนี่ย นะครับมี FC บอกว่า เสียตินเป็นคนตั้งให้ทั้งหมดเลย นะครับต้องขอขอบคุณข้อมูลนะครับจาก FC ด้วย ไปแล้วครับ โอเค เดี๋ยวตามไปดูที่เทครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ ตี๋เล็กสายมันครับ โอ้โหมันใหญ่เลยจานออด สวัสดีครับ